เนี่ยค่ะ ที่เป็นดำๆนี่นะคะ เห็นชัดมากเลยเห็นไหมคะ เนี่ย เบาๆไม่ต้องจี้ลึกนะ จริงๆฝ้าพวกเนี้ย มันอยู่แค่หนังกำพร้าแค่นั้นเองเนี่ย ไม่มีเลือดค่ะ หน้าใสมาก ไม่ถ่ายรูปแล้วใช่ไหมใครถ่ายรูปอาจารย์แล้วมั้งคะ before แล้วใช่ไหม
อืม ยังไม่ได้ถ่าย
อ่า
ไม่ได้ลงลึกนะคะลอยมือไว้นิดเดียวลงแค่นิดเดียว
ค่ะเห็นไหมคะ เบาๆเองนะคะ เห็นไหมไม่ยากเลยค่ะเห็นไหม
เบาๆเองค่ะ
อันนี้คือฝ้า ใช้ครีมอะไรก็ไม่หายค่ะฝ้า ใช้ครีมอะไรก็ไม่หายถ้าเป็นก้อนขนาดเนี้ย ถ้าจี้เบาๆอย่างนี้ออกหมดเลยค่ะ ออกหมดเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ทายาตัว soothing cream กับ scar care หายเลยค่ะ หายดีเลยสบายดีเลย
แล้วก็แต่งแผลนิดนึงแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ
อืม